ในกรุงเทพก็ยังไม่ได้รู้สึกว่าสอนดีขนาดนั้น
นิสิตแพทย์จุฬาสามสิบคน ไม่เคยเรียนพิเศษตอนมปลายกี่คนไปดูกัน เคยเรียนพิเศษตอนมปลายไหมคะ
เคย
เรียนกี่วิชาคะ
นับไม่ถ้วน
เรียนพิเศษมปลายไหมคะเรียนกี่วิชาคะ
เรียน มีวิชาไหนเรียนหมด เรียนค่ะ เรียนค่ะ หนูเรียนทุกวิชาเลยค่ะห้าประมาณห้า
หนูก็น่าจะประมาณห้าวิชา
เรียนอยู่ค่ะ แต่ว่าไม่ได้เยอะขนาดนั้น
เรียนครับ เรียนครับ เยอะมาก เรียนครับ เรียนครับ
เรียนค่ะ
เรียนเรียน
เรียน
เรียนกี่วิชา
ต้องเรียน สามสี่ได้
สามสี่วิชาเหมือนกัน
เรียนค่ะ
เรียนค่ะ
เรียนค่ะ เรียนค่ะ เรียนค่ะ
เรียนค่ะ ทุกวิชาเลยค่ะ
เรียนค่ะ
เรียนค่ะ
เรียนครับ
เรียนอยู่ครับสามสี่วิชา
ทุกวิชาเลย
ทุกวิชาเหมือนกันค่ะ ทุกวิชาเหมือนกัน เรียนค่ะ ทุกวิชา เรียนค่ะ เรียนทุกวิชาค่ะ
คิดว่าการเรียนพิเศษสำคัญไหม
มากค่ะมปลายอะค่ะ ส่วนใหญ่เขาก็เรียนกัน
ถ้าไม่เรียนแล้วมันจะแบบ
มันจะ catch up ไม่ทันเพื่อน
คิดว่าสำคัญมากค่ะ พอเรียนพิเศษแล้วเหมือนมันได้ trick จำอะไรมาเยอะขึ้นเยอะมาก
จำเป็นนะอย่างเราเป็นเด็กต่างจังหวัดไม่ได้แบบเข้ากรุงเทพอะ
คิดว่าจำเป็นเหมือนกันเพราะโรงเรียนในกรุงเทพก็ยังไม่ได้รู้สึกว่าสอนดีขนาดนั้น
สรุปนะคะ เรียนพิเศษ สามสิบ คนจาก สามสิบ คน